โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันได้นะ ก็วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับการอัพคลิปด้วยนะฮะ ก็วันนี้ผมก็มาทำ paper ของผมนั่นเองนะฮะ ก็คือ paper นี้ก็แล้วกัน paper ที่ผมว่านะฮะ โอเค ก็ใครที่อยากได้นะฮะ ก็นะใต้คอมเมนต์แล้วก็พิมพ์มาได้ให้ถ้าอยากได้ คือผมไม่ได้ส่งแบบกระดาษเนี่ย อันนี้คือผมว่าลาดว่า คืออะไรอะร่างไว้นะฮะ นี่คือผมร่างไว้ เดี๋ยวของจริงเดี๋ยวผมจะเอาลงทีหลังฮะ เพราะว่าไอ้ที่ภาพนี้ก็คือแบบ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะฮะ โอเค ก็นะ ก็มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัย
ฮะ มันถูกเสียงอะ อยู่ไหน
โรงเรียน แชร์ก็มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะ ก็อย่างที่ว่านะฮะ นี่ก็คือ pop-up ของผมกันเอง นะ ก็ ถ้าอยากได้ก็ส่งลิงก์ skin มาด้วยฮะหรือไม่ก็ผมจะให้ ID ไลน์ใต้คลิปนะฮะ โอเค นะ ถ้าอยากได้แบบนี้นะฮะ โอเค แต่ถ้าถามว่าเอามีปีกไหม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวาดทีหลังฮะ ก็ยังไม่แน่ใจกับปีกนะผมก็เลยทำผ้าคลุมไปซะ นะฮะก็ผมวาดอันไหนมันก็ไม่ค่อย work ฮะผมก็เลยมาตั้งใจไว้วาดนี้ก็โอเค ได้ฮะ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ